คืนนั้นผมกลับบ้านดึกครับ ทำโอทีจนลืมเวลา กว่าจะรู้ตัวก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืนแล้ว ถนนหนทางก็เปลี่ยวมาก บ้านผมอยู่ในซอยลึกเข้าไปอีก ยิ่งทำให้รู้สึกวังเวง พอถึงบ้านก็รีบอาบน้ำครับ อยากจะพักผ่อนเต็มที่ เหนื่อยมาทั้งวัน ในห้องน้ำมีกระจกบานใหญ่อยู่บานหนึ่ง ผมก็ส่องกระจกตามปกติ มองหน้าตัวเองที่ดูอิดโรย แต่แล้วผมก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆ ตอนแรกก็คิดว่าตาฝาด ผมเลยกระพริบตาทีๆ แล้วมองเข้าไปในกระจกอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนเลยครับ ในกระจก เงาของผมมันกำลังยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มแบบธรรมดาด้วยนะครับ เป็นยิ้มที่กว้างมากๆ เห็นฟันครบทุกซี่ ดวงตาเบิกโพลงจ้องมาที่ผมอย่างน่ากลัว ผมแข็งทื่อไปทั้งตัว ขยับไม่ได้เลย ผมพยายามจะเงยหน้าขึ้น มองหน้าตัวเองจริงๆ ว่าผมกำลังยิ้มอยู่หรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ยิ้มเลยสักนิด หน้าผมยังคงเหนื่อยล้าเหมือนเดิม แต่ในกระจกมันยังคงยิ้ม ผมกลัวจนแทบเป็นลม รีบเอื้อมมือไปปิดไฟในห้องน้ำ แล้วรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำอย่างไม่คิดชีวิต หัวใจผมเต้นแรงมาก แทบจะทะลุออกมานอกอก ผมรีบเปิดไฟทุกดวงในบ้าน แล้วนั่งลงบนโซฟา พยายามตั้งสติ ถามตัวเองว่า เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมอาจจะแค่คิดมากไปเองก็ได้ ผมรวบรวมความกล้าแล้วค่อยๆเดินกลับไปที่ห้องน้ำ เปิดไฟแล้วมองเข้าไปในกระจกอีกครั้ง คราวนี้ทุกอย่างปกติ เงาของผมก็เป็นปกติ ไม่มีรอยยิ้มอะไรทั้งนั้น ผมถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก คิดว่าตัวเองคงจะเหนื่อยเกินไป จนทำให้เห็นภาพหลอน แต่ในใจลึกๆ ผมก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ ผมอาบน้ำเสร็จก็รีบเข้านอนครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังนอนไม่หลับ พลิกไปพลิกมาทั้งคืน ในหัวก็มีแต่ภาพรอยยิ้มในกระจก พอเช้าวันรุ่งขึ้น ผมตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง เพื่อนผมชื่อเอก มันเป็นคนที่ชอบเรื่องผีผีสางสารอยู่แล้ว เฮ้ย น่ากลัวว่ะ มึงอาจจะเจอกระจกผีเข้าแล้วก็ได้ เอกพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น กระจกผีมันเป็นยังไงวะ ผมถามด้วยความสงสัย ก็กระจกที่มีวิญญาณสิงอยู่ไง อาจจะเป็นวิญญาณที่ตายในห้องน้ำ หรืออาจจะเป็นวิญญาณที่ถูกกักขังไว้ในกระจก แล้ว แล้วผมต้องทำยังไง ผมถามด้วยความกังวล วิธีแก้มีหลายอย่าง แต่ที่ง่ายที่สุดคือเอากระจกบานนั้นออกไปจากบ้านมึง เอกแนะนำ ผมฟังแล้วก็คิดว่ามันก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว ผมเลยตัดสินใจโทรเรียกช่างมาถอดกระจกบานนั้นออกไปจากห้องน้ำทันที หลังจากที่เอากระจกออกไปแล้ว ผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาก เหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่ถึงอย่างนั้นในใจผมก็ยังคงหวาดระแวงอยู่ ผมไม่รู้ว่าวิญญาณที่อยู่ในกระจกนั้นคืออะไร หรือมันต้องการอะไร แต่ผมรู้แค่ว่า ผมไม่อยากเจอมันอีกแล้ว ถ้าคุณยังไม่หายขนลุก อย่าลืมกดติดตามขนลุกไทยแลนด์ แล้วพบกันใหม่ในความมืดตอนหน้า